สวัสดีทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน คลิปวิดีโอนี้นะคะป้านาจะมารีวิวเหรียญที่ป้านารับซื้อนะคะ ประกาศรับซื้อเลยนะคะ ประกาศรับซื้ออย่างเป็นทางการเลยนะคะ ต้องการเป็นจำนวนมากค่ะ เอ่อมีออเดอร์มา สองพัน เหรียญป้านาหาไม่มีความสามารถที่จะหาส่ง เอฟ ซี ได้นะคะ สองพัน เหรียญป้านาจึงมาประกาศรับซื้อนะคะ ถ้าท่านใดมีนะคะ ป้านาเชื่อว่า คงมีนะคะ คิดว่าคงคงจะพอหาได้ เพราะว่าเหรียญพศนี้นะคะจำนวนผลิตเขา ถึง ห้าสิบเก้า ล้านเหรียญค่ะ ในในฐานการผลิตนะคะ ระบุว่าจำนวนผลิต ห้าสิบเก้า ล้านเหรียญค่ะ ห้าสิบเก้า ล้านเหรียญ มากมายมหาศาลเนาะ ห้าสิบเก้า ล้านนะคะป้านาคิดว่าเอ่อ เอฟ ซี หลายท่านนะคะ ท่านผู้ชมนะคะที่ชมอยู่นะคะ คิดว่าคงหาได้นะคะป้านาจึงมาประกาศรับ ซื้อนะคะสิบ บาทพศนี้เลยนะคะสองห้าห้าสองดูด้าน ดูด้านหลังด้านด้านหน้านะคะ ก็จะเหมือนกันปกติ เหมือนเหรียญก็คือเหรียญปกตินี่แหละค่ะเหรียญตังทอนปกติเนี่ยค่ะ เหรียญตังทอนปกตินะคะพศนะคะเนี่ยค่ะ ด้านหน้าพระเศียรโตด้วยนะคะ รุ่นหลังด้วยนะคะ รุ่นที่พระเศียรโต พระเศียรโตนี่จะเป็นพศท้ายๆแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะเหรียญนี้ยังจะมียังจะมีหมุนเวียนยังจะเจอพบเจอกันอยู่ เยอะแยะมากมายในท้องตลาดนะคะพศสองห้าห้าสองตามรูปนี้เลยนะคะ ท่านที่รับสตังทอนมานะคะ พลิกดูพศค่ะ ถ้าเจอพศสองห้าห้าสองเช่นนี้นะคะ ส่งมาขายป้านาถได้เลยนะคะป้านาถรับซื้อเหรียญละสิบสองบาทค่ะ รับซื้อสตังทอนนะคะ ตังทอนรับตังทอนมานะคะ ขายป้านาถนะคะป้านาถรับซื้อเหรียญละสิบสองบาทค่ะ หลายท่านบอกว่าเหรียญป้านาถน่ะเอ่อเวลาดูเหรียญที่ป้านาถโพสต์น่ะเขาบอกว่าเห็นไม่ชัด เห็นไม่ชัด เพราะฉะนั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวป้านาถจะซูมจะเอานิ่งๆแล้วกันให้เห็นชัดๆเนาะเอาวางนิ่งๆวางนิ่งๆให้เห็นชัดๆให้ให้ให้เห็นเหรียญชัดๆค่ะ ให้เหรียญเห็นชัดเจน เพราะบางท่านอาจจะไม่เข้าใจว่า มันแปลกแตกต่างกันตรงไหนหรอนะคะ ไม่ได้แตกต่างเลยนะคะ ปกติเลยนะคะ เหรียญเนี่ยค่ะ เหรียญสตังทอนเหรียญหมุนเวียนนะคะ ปีสองห้าห้าสองอ่ะป้านัทวางให้เห็นชัดๆเนี่ยค่ะ รับสตังทอนมาพลิกดูพศอ่ะวางเลยนะคะ อย่างนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะพศสองห้าห้าสองแบบนี้เลยตามรูปนี้เลยนะคะป้านาถรับซื้อ เหรียญละ สิบสอง บาทค่ะ ไม่ไม่ใช่เป็นเหรียญที่ตัวติดผลิตน้อย ไม่ใช่เป็นเหรียญหายากนะคะ ไม่ไม่ได้หายากเหมือน สามหนึ่ง สามสาม สี่หนึ่ง อะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าจำนวนผลิตเขานะคะที่ระบุไว้นะคะ ในฐานข้อมูลทั่วไปเลยนะคะ ตามที่หลักฐานอ้างอิงได้นะคะจำนวนผลิตนะคะ ระบุว่าผลิตพศหมุนเอ่อเหรียญหมุนเวียนพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองจำนวนผลิตนะคะห้าสิบเก้าล้านเหรียญค่ะจำนวนผลิตห้าสิบเก้าล้านเหรียญซึ่งป้านาถคิดว่าน่าจะมีน่าจะมีทั่วไปนะคะแต่ป้านาถนะไม่ไม่ได้มีโอกาสอยู่ตรงที่เขาใช้เหรียญเยอะๆนะคะ ที่ใช้เหรียญเยอะๆยกตัวอย่างอย่างเช่นตู้หยอดน้ำตู้ซักผ้าตู้หยอดเกมและอื่นๆทั่วไปที่ต้องใช้เหรียญหยอดนะคะหรือเก็บตังห้องน้ำห้องน้ำที่เป็นหยอดเหรียญหรือหรือทั่วๆไปอะค่ะที่ใช้เกี่ยวกับเหรียญสิบบาทนะคะป้านาถไม่ได้มีโอกาสที่อยู่ตรงจุดนั้นนะคะป้านาถจึงมาประกาศรับซื้อแบ่งปันรายได้เนาะกระจายรายได้ให้ทุกคนนะคะค่ะท่านใดมีนะคะท่านใดต้องการจะขายป้านาถนะคะสนใจนะคะแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาได้เลยนะคะเอ่อไลน์ป้านาถนะคะไลน์เดิมนะคะไลน์เดิมไลน์เบอร์เดิมค่ะไม่ใช่ไลน์เดิมเบอร์เดิมค่ะเบอร์เดิมเบอร์คือเบอร์ศูนย์หกสองหกสองเจ็ดสองห้าห้าห้าค่ะที่ที่ป้านาถเน้นย้ำว่าเบอร์เดิมสาเหตุเพราะว่าไลน์ของป้านาถนะคะหนก่อนนะคะไลน์เบอร์นี้แหละค่ะหลายท่านนะคะคอมเมนต์มาบอกว่าเพิ่มเพื่อนไม่ได้แอดไลน์ไม่ได้ติดต่อไม่ได้จะซื้อขายกันได้อย่างไรจะซื้อของจะขายของกันได้อย่างไรติดต่อไม่ได้ค่ะป้านาถก็แก้ไขไม่ได้ไม่รู้ทำไงป้านาถทำไม่เป็นบอกเลยว่าป้านาถไม่เก่งไอทีไม่เก่งด้านโซเชียลไม่เก่งอะไรเลยนะคะเพราะป้านาถอายุเยอะแล้วคนโบราณแหละพูดง่ายๆค่ะป้านาถก็ทำไม่ถูกป้านาถเลยลบเลยค่ะลบลายเดิมลบลายเดิมแล้วสมัครใหม่ด้วยเบอร์เบอร์เดิมเพื่อที่จะให้ท่านที่เคยติดต่อเก่าๆนะคะยังติดต่อได้อยู่ไม่เปลี่ยนเบอร์นะคะเบอร์เดิมเลยนะคะแล้วท่านที่ไลน์หายไปนะคะไลน์อาจจะเด้งหายนะคะสำหรับท่านที่เคยมีไลน์แล้วนะคะไลน์เด้งหายนะคะไม่ต้องตกใจนะคะเพิ่มเพื่อนมาใหม่นะคะแอดมาใหม่นะคะตอนนี้ป้านาก็จะพยายามกดรับให้วันหนึ่งหลายรอบค่ะถ้าเช้าตื่นมาป้านาก็จะเปิดดูไลน์ก่อนนะคะมีคนแอดมาป้านาก็จะกดรับรับเพื่อนค่ะ และตอน คือมีโอกาสหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาป้านาถก็จะดูไลน์อะค่ะจะเช็คไลน์แล้วก็กดรับเพื่อนและอีกกรณีหนึ่งคือถ้าท่าน add ไลน์มาแล้วท่านท่านส่งเลยใช่ไหมคะ add add ได้แล้วแล้วส่งรูปมาเลยหรือว่าติดต่อทักมาเลยเนี่ยไลน์ไลน์ที่ป้านาถยังไม่ขึ้นนะคะยังไม่ขึ้นยังไม่ยังข้อความยังไม่มาถึงป้านาถ หลังจากป้านาถกดรับแล้วนะคะข้อความที่ท่านส่งมาถึงจะขึ้นนะคะเพราะหลายท่าน ต่อว่าป้านาถว่า ทำไมไม่ตอบ ทักไปแล้วทำไมไม่ตอบ คือข้อความยังไม่ขึ้นนะคะช่วงที่ป้านาถยังไม่กดรับเพื่อนนะคะก็ให้ให้กดมาใหม่เนาะใจเย็นนิดนึงนะคะกดมาใหม่ ค่ะส่งข้อความมาใหม่นะคะ ป้านาถทำคนเดียวค่ะบอกว่าชี้แจงนะคะขอชี้แจงป้านาถทำคนเดียวทำคนเดียวทุกอย่างนะคะทำคลิป ซื้อของขายของแพ็คของขับรถไปตลาด คือคือทุกอย่างทำคนเดียวแหละนะคะป้านาถไม่มีทีมงานไม่มีแอดมินป้านาถทำทำเพราะ ใจรักอยากทำทำทำแล้วมีความสุขค่ะถ้าทำเยอะๆจะเกิดความทุกข์ป้านาถไม่ทำนะคะไม่เกินตัวแหละนะคะป้านาถไม่ทำเกินตัวทำที่ที่ความสามารถป้านาถมีพอที่ทำได้ง่ายๆเลยอย่างนี้เลยนะคะ ความสามารถเรามีเพียงแค่นี้เราก็ทำได้แค่นี้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะ ทุกคนอย่าคาดหวังอะไรกับป้านาถมากนะคะแต่ป้านาถทำด้วยความซื่อสัตย์ทำด้วยความรักจริงๆค่ะใจรักใจรักจริงๆนะคะที่ทำออกไปจากใจจริงๆเลยค่ะทุกคำพูดทุกรายการทุกคลิปที่ป้านาถทำไม่มีอันไหนเลยที่ไม่เป็นความจริงนะคะจากใจจริงทั้งหมดเลยนะคะโอเค อันนี้ชี้แจงแล้วนะคะอันนี้ป้านาถมาประกาศรับนะคะ ต่อกันค่ะป้านาถมาประกาศรับเหรียญสิบบาทสตางค์ทอนเนี่ยค่ะปีสองห้าห้าสองนะคะถ้ามีนะคะส่งขายป้านาถนะคะ add ไลน์อย่างที่ป้านาถบอกไปนะคะขั้นตอนการติดต่อป้านาถบอกรายละเอียดไปหมดแล้วนะคะส่งมาได้เลยนะคะถ้าท่านต้องการจะขายหรือท่านที่ต้องการจะ มาหาป้านาถนะคะมาเจอป้านาถตัวเป็นๆนะคะเชิญได้ที่ตลาดไทโซนคลองถมค่ะ ตลาดไทโซนคลองถม เน้นย้ำนะคะคลองถมค่ะเป็นตลาดนัดนะคะจะมีเฉพาะวันอังคารและวันพฤหัส เวลาบ่ายโมงถึงสามทุ่มค่ะแค่สองวันนะคะ เป็นตลาดนัดค่ะไม่ใช่ร้านถาวรไม่ใช่ร้านไม่ใช่ไม่ใช่ร้านอาคารพาณิชย์ไม่ใช่อะไรนะคะร้านป้านาถเป็นเป็นร้านเล็กๆร้านริมถนนร้านตลาดนัดนะคะพูดง่ายๆว่าแบแบกระดินนะคะนะคะร้านแบกระดินร้านเล็กๆป้านาถทำทำเพราะความสนุกค่ะ ที่ออกตลาดไปก็เพื่อที่จะไปเจอพบปะเพื่อนฝูงพบปะทุกคนไปแลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยนเหรียญกันนะคะเหรียญและธนบัตรกันนะคะ ค่ะ ตลาดไทโซนคลองถมถ้ามานะคะ หาป้านาถป้านาถแนะนำให้มาวันวันอังคารนะคะ วันอังคารวันอังคารนี่จะจอดรถใกล้ป้านาถเลยค่ะ แต่ถ้ามาวันพฤหัสนะคะ ท่านจะได้เดินดูของสินค้าที่ตลาดไทเยอะมาก ท่านมาเดินหาเหรียญตลาดไทได้เลยนะคะ เหรียญที่เขาขายที่ตลาดไทนะคะ มีเยอะค่ะหลายเจ้า ถ้ามีโอกาสมีเวลาป้านาถก็ชอบเดินดูนะคะ ก็จะได้เจอเหรียญอะไรแปลกๆเยอะมากค่ะ อย่างพดด้วงก็มีสตังรูเหรียญเก่าๆเหรียญรางเหรียญอะไรโบราณมีค่ะ มีมีมีมาตลอดเลยนะคะค่ะว่างๆก็ลองมาเดินดูนะคะค่ะถ้าท่านชอบเดินดูของเก่าของโบราณ ไม่ผิดหวังค่ะ ถ้ามาตลาดไทนะคะ มาหาป้านาถได้นะคะ วันวันอังคารเนาะค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะป้านาถขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขกับการสะสมอย่างเช่นป้านาถนะคะ สวัสดีค่ะ